แน่แล้วผมก็ไม่รู้นะครับแต่ ผมอะไม่รู้ ผมก็เอาไปโซนนั้นนี่นาน โอเคค่ะโอเคค่ะ ผมก็ คิดว่าผมก็โสดแล้วนะคะ ใช่ค่ะนั่นก็โสดแล้วนะคะ ใช่คุณผมแล้วเดี๋ยวคุณจะมีอะไรที่คุณไม่มาได้ไหมจ๊ะ อะไรอะไร อะไรครับคุณ อะไร ครับท่าน ท่านรอนท่านรอนจะมีอะไรคุยกับ ผมมากนะ กับผมอะ ผมก็บอกไปหลายครั้งเลยก็ผมได้ตังค์ ผมเลย ผมก็บอกไปหลายครั้งไงผมอะ เพิ่งไปสอนเขาแล้วนะครับแล้ว คุณจะมีเรื่องอะไรไหมนะ ตอนนี้คุณโดนไล่ออกตอนนี้ฉันจะมีอะไร มาบอกคุณ อุ้ยดีจังฉันจะได้ เฮ้ยดีดี จดหมายอันเนี้ยมันมันเป็น จดหมายอะไรคุณต้องอ่านตลอด เลยล่ะ ลองอ่านดูสิ ไหนดูเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยเราต้องมาเขียนเหรอ อ๋อทุกคนเราเขียนกัน ก็คนนี้ นี้ เฮ้ย แล้วก็เขียน หายใช่ไหมทุกคน ก็เขียนว่าเขาเป็นใครใช่ไหม เขาอยู่ไหนอะทุกคนเขาอยู่ชายหาด อ๋อ เฮ้ยเรียกเราจะว้าขึ้นมาเลยอะทุกคนจะทำเป็น ให้ผู้ที่เล่นสงกรานต์มาดีกว่าจะให้คนคนนี้เลย มาเลยค่ะ แล้วก็อยู่ที่ทะเลใช่ไหม แล้วคออยู่ไหนกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วคุณคุณจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เสือใช่ไหม นะเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ย ทุกคนให้เรามาเสียนะคะเป็นความรักปริศนาเฮ้ยอย่างนี้เลย ดีมากเลย ดีแบบดีมากเลยอ่ะเฮ้ยก็ดีเลยเดี๋ยวเราจะมาหาเขาใส่ แบบเป็นต่อนะคุณรุนมันหน่อย มาเร็ว สินี่ ตอนนี้จะต้องใส่หมวกสีฟ้าใช่ไหม นี่ก็ต้องใส่หมวกเป็นสีชมพู ที่เลยได้แล้วเว้ย ขอบคุณนะคะคุณลุนเอ้ย ขอบคุณนะคุณลุงค่ะ อ๋อมันเป็นกระดาษเขียนเห็นไหมให้ความต้นเขียนให้เขาหมดถึงเขาจะมีรางวัลของนะคะ ก็คือเป็น นะครับผลไม้นะคะ ค่ะตอนนี้มันหายไป ไหนนะ วัน นี่จะเอาไปอ่านนะค่ะฉันรักฉันแกจะไป เอาไปอ่านนะคือก็ลองดูอ่านกันนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะนี่มันป้ายอะไรกันคะพี่กันไล่ผมออกทำไมครับ ผมยังก็ยังไม่ทำอะไรผิดเลยเลยชื่อนี้ให้ ก็เอาชื่อเนี้ย เอาชื่อเนี้ยลบเขียนไปเลยนะครับ ก็ใช่นะจ๊ะก็หนูก็ทำผิดเยอะเลยนะจ๊ะ ฉันก็เห็นในบ้านคุณ คุณมีแต่อะไรนะ กำนันก็รู้ว่าผล ดีแล้วคุณสนคิดด้วยดีแต่ว่าฉันก็ไม่ให้ตันเพราะว่านายนั้นทำงานไม่ดีไง ทำงานให้คนอื่นเขาเป็นอะไรไหมทำไมมีคนนึงมีคนก็ผ่านด้วยสามคนก็ใช่แล้วแต่ว่าทำไม มีคนเขาไม่เชียร์คุณเพราะว่าคุณนั้น แต่งตัวอ่อนไม่ค่อยเท่นะสิ แล้วฉันก็ไล่ออกเพราะว่าคุณนั้นมีคนที่แปลกๆแล้วในที่บ้านของคุณก็มี แล้วก็ผู้หญิงที่เขาใส่นั้นเขาก็ให้ใส่ต่างหูตามชุด หมวดก็ถูกนะหมวดกับต่างหูแล้วก็ แล้วก็อะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะเธอ กำไลคอนั่นมันไม่ถูกเลยนะ ก็ให้ทำอะไรนั่นน่ะสีไม่ ไม่เหมือนชุด ของเธอเลยนะที่เธอนั้น ทำอะไรผิดไปไหมฮะ ไม่ต้องมาทำอะไรผิดกันฉันจะไล่คุณออกนะ คุณนั้นจะไล่คุณออกไม่ได้ไล่นะฉันจะไล่อีกสิบปีอีกสิบปี อีก อีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งล้านปีฉันก็ให้หนูแสดงต่ออีกนานมาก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 เลยนายไปยืนเนาะซะเพราะว่านายนั้นทำผิดกันแล้วฉันไล่นายออก ครับครับให้มายืนตรงนี้เหรอ ได้เลย อะไรครับอะไร คุณนั้นมีคนใหม่เข้ามานะคนใหม่เขานั้นมันทำระเบียบใช่ไหมคะ เอาค่ะ โอเคนายไปยืนได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ ก็ใช่ไง เอ๊ะไปยืนรอกันได้เลยจ้า นี่เลย ยืนกันเลย เฮ้ยดีเลยล่ะ
ใครตดวะ
แม่ยาตดไหม นิ้ว นาดาตด
ใช่
นาดาปวดอื้อนาดาตด
แรกหนูไม่ได้ปวดเออหนู
เล่น ไม่พี่นิวไม่เล่น ไอ้ที่ที่อยู่กับสาม
พี่นิวไม่เล่นกับแล้ว อืม
พี่หนึ่งเล่นเอาไหม
ไม่ไปด้วยอุ้ย
พี่หนึ่งโอ้คุณไหม
เขาแบบ
เอาคุณไหม
เฮ้ยแต่ว่าทำให้ฉันไม่ดีนะ
ได้ตัวนี้แค่สองตัวไหม
ถ้าอยากได้อันนี้ไหมคะเนี่ยค่ะ ขายนะคะขาย
มาดวลกันหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่า
ขาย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 ค่ะ
หนึ่งหนึ่งในอะไร
ไม่
ขายค่ะ
เอาอยากได้หมด
ไม่เอาพี่อยากเล่นตัวหนึ่ง
ขายค่ะขายค่ะขายค่ะ
ที่มัน skin เช่ามา
ขาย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 
เอาแบบอะไรห้าห้าหรือสามสาม
เล่นกับอานะคะ
สามสาม
โอเคค่ะ นี่นะคะ สวยไหม กินค่ะ
ไม่เอาไม่เล่นเขาไม่เล่น skin ฟรีแล้ว
เลย
ผมเพิ่งซื้อทาร่ามา
สวัสดีฉันก็เรียนเราตลอดเลยนะ
ทาร่า
เฮ้ยคนนั้นคนนี้คนนี้ไง คนนี้คนไหนนะ ไหนทะเลทราย แน่ สวยก็ตายเหรอ ฮะ เออ อืมเขาแบบนี้
พูดตัว
เขาแบบกับเขาไม่ได้
ตัวนี้เหรออ๋อไอ้ตัวที่มันจะอยู่ในอะไรนี้เหรอ
กระโดดได้
น้อยสวย สวยเนี่ย
เดี๋ยวนวัดก็รู้ว่ามันนรกสำหรับ
ใช
carry ข่นาดไหน
สวยนะคะ สวย เขาสวยยังไงอ่ะ อาจจะสวยจริงเหรอเนี่ย สวยตั้งเยอะเลยฉันใส่มันแบบนี้ อุ้ยเดี๋ยวฉันเริ่มไปเขียนฉันไม่ใช่ กับตัวฉันนี่นะว้ายตายตายเลยไม่แบบสาวสวยนะคะเอ้ยไม่ใช่นะคะ อ่าขอรองเท้าหน่อยนะคะอีได้เลยค่ะฉันไม่ต้องการรองเท้านี้ค่ะ ค้าขายใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ นะคะรองเท้าคุณอุ้ยรองเท้าฉันมีเหล็กด้วยเลยรองเท้าแตะใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวอุ้ยรองเท้านี่มันเหมาะกับฉันจริงๆนะ โอ้ยไปเลยอ่ะ ดีแล้วล่ะ อืมค่ะ สวยนะคะบ๊ายบายนะคะ
เดี๋ยวไม่เวลสี่เฉยนะ
อีบ๊ายบายค่ะ
ว้ามาดูปากเออ
อีไปกันเถอะ
เฮ้ยฟิกเกอร์โยก
ใช่นะคะ ตอนนี้ค่ะเออตอนนี้นะคะมีคนเข้ามาแล้วนะคะ โอเคค่ะ
รอฟิกเกอร์โยก
สวัสดีค่ะที่เข้ามา พูดใช่ไหมคะตอนนี้มากันสองคนเหมือนว่าจะเป็นตามสีกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวค่ะเอามาเป็นตามสีกันนะคะใครชุดชุดไหนที่ผม เหมาะกับชุดไหนที่มันเหมือนผมเป็นสีสมมติเรามีผมเป็นสีซ้ายก็ต้องเป็นผมสีฟ้าแล้วนะคะเพื่อเหมือนมีสีชมพู
ผมแล้ว
เอาเลยค่ะ
เฮ้
เพื่อนเนี่ย
ยมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งไวจังวะ
นะคะ ถ่ายรูปนะคะ ครับ เออนะคะเออไม่มีอะไรหรอก อืม อ่ะ เอออะไรนะคะ เฮ้ย ทุกคนในรูปนี้หรือเปล่าทำไมมันมีเป็น อ๋อใช่มันเป็นภาพในรูปนี้
ที่ยังไม่แรงเฉยต้นเกมอะ
คนนี้
ต้นเกมนี่ยังไม่แรงโอ้โหเกือบตาย
คนนี้
เกือบตายโอ้โหเอาจริงดิ
คนนี้ใช่ไหมอีกคนนึงหายไปก็ คนนี้เอ้ยไม่ได้ คนยูทูบเบอร์คนนี้แล้วก็เออ มันมีกันกี่คน
เขาไม่ให้ใช้เขาเขาไม่ให้ใช้ skill แล้วไม่ใช่เหรอ
มันมีกันกี่คนทุกคน แต่มันนั่งดูก่อน ไหนทุกคนไปดูกันเถอะ คือมันมีกันสี่คน ขาดไปเป็นไม่มีใช่ไหม ขาดคนผม เหรอเอ้ยมีกันสี่คนหรือเปล่าเอ้ย
กรุณาปรบมือ
ขาดคนหัวม่วนไหม
ตาย
ขาดคนหัวม่วนไหม
เรียบร้อย
ใช่ไหม ไม่น่าเกี่ยวคนทุกคนไปนับก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสี่เออก็มีสี่ ใช่ไหมมันมีแค่สี่คนเลย นั่นนะคะเอ๊ะได้เลยนะคะอ้าค่ะ อืม ที่วันนี้ข้าวกับข้าวมันน่ากินจังนะ อืม อ่ะกินอะไรไหมคะ
ตา
ค่ะ
ย
น่ากินเลย กินนะคะ อ่าพอดีนะคะ
เอออย่าให้มัน
ก็เปิดไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะเออ เราเอาเป็นขนมรสชีสนี้นะ
พี่เอือ
ฉันเอาชิ้นเลยนะ อืม ป๊อปคอร์นฉันชอบกินป๊อปคอร์นอย่างมากเลย กินแล้วรู้สึกหวานเลย อืม อืมอร่อย ไหนฉันกินน้ำอะไรก็ได้แต่ว่าสีต้องมีนะ เนี่ยมันไม่มีก็ไม่เป็นอะไร สีม่วงมันก็เหมือนกันนะ ชน
อยากตายเหรอ โอ้โหนิดเดียวเอง
กิน ตึ๊บอืมแค่นี้
เดี๋ยวถ้าเล่นอันนี้จบเล่นเคซี่สกิลนะไม่ชอบ ทำไมไม่เอาของยูใส่เลยวะ
พี่มันป่าไง
ไหนดูซิมีอะไรมั่ง
เอาไม่ว่าของออกทำไม
อะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
เออหนูจะกินเป็นชิ้น นี้แล้วกันนะ
แล้วพี่ตกของ
อยากกินชิ้นเล็ก หนูก็กินเป็นชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่
ไม่
ชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ นะคะเอ้หนูเอาชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ด้วย นี่ เดี๋ยวมากินกันเถอะเราต้องกินเหมือนกันนะ หนึ่งสองสามกิน อืมอร่อยแต่แล้วก็อันนี้หนึ่งสองสามกิน อืมนี่คนทำอาหารให้อร่อยมากเลยค่ะ นี่อืมจะรับอะไร
กรุณาโปเปอร์โอ้โหเกือบตาย
ข้าวลนหนังมากเลยค่ะคนดัง
ทำไมคุณไม่มี
หนูก็ต้นไม่รับอะไรนะคะหนูแค่จะมาชิม
ให้พี่เกือบตาย อ๋อนาวาซื้อขวานพี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ตีไม่เข้า
อันนี้ไหนดูสิกินได้
ผ่านอะไรอ๋อกล่อง
ไหมอ่ะฉันไม่เคยกินอ่ะ อืม อุ้ยใครอ่ะ นายหิวข้าวอ่ะฉันให้อันนี้แล้วกันเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนายฉันนะ
การโจมตีปกติ
อืม
แล้วพี่เออไอไอเออสิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ผม
รสชาติก็หวานนะ กินปรุงเสร็จแล้วไม่ ขอเป็นน้ำรสสตรอเบอรี่นะคะ ฉันไม่เอาน้ำรสสตรอเบอรี่ ฉันเอารสส้มก็ได้ ใช่นายไม่เอารสส้มแต่ว่านายฉันเอา น้ำแข็งด้วยนายฉันเอาน้ำแข็งหล่อน เออใช่นายอ่ะไม่ใช่ เอาน้ำแข็งใช่ไหมอืมนายสดชื่นนะนี่เอ้ย น้ำแข็งอร่อย
เจ้าเอ๋โป้งโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ฉันเอาช็อกโกแลตรสอะไรดี
เกือบตายแล้ว
ผมก็โจมตีแรง
ฉันเอา ช็อกโกแลตมันไม่มีสีฟ้าฉันก็เอา
พี่หนึ่งและไอ้ไฟตรงนี้คืออะไรไฟ
แบบกล้วยก็ได้นะเฮ้ยนายไม่มีมันก็เอ้ยถ้าเอาตามผมสีฉันสีเออแก้ไข ทำไมฉันก็ชอบสีเราชอบสีส้มน้ำ
พี่
ฉันชอบหมอนจัง อันนี้ล่ะ
ก็นำมาเป็นตัวกายภาพ
ฉันเลือกเป็นอันนี้นะ แต่ฉันจะเลือกอันที่มันมีสีฟ้านะนี่ไง เออกินกันเถอะรสชาติก็เหมือนกันนั่นแหละ อืมค่ะ ไม่
ครั้งแรกแค่ความโจมตี
อืมอร่อย บางคนมันจะรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ เออกินเลยค่ะลอง กินสิมันรสชาติไม่เหมือนกันด้วยอีอันนี้มันแบบ
ผมจะบอกว่าผมเล่นลาเวล
เค็มๆอันนี้ไม่ค่อยอร่อยกว่า แล้วก็ข้าวลนหน่อยนะคะใช่ค่ะข้าวลน
คือตอนนี้ผมเล่นลาเวล
นะคะ ฉันจะเอาเป็นช็อกโกแลตด้วย ใช่ใช่อุ้ยอีอ่ะ อื เดินเข้าเถอะ นี่นายมาเร็วเอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ย จะไปกันพี่คะ คะ ยู มาเร็ว พี่คะ คือนะมี
พี่กดตีไม่ทันเว้ย
นะ เฮ้ย
ผมตายอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวฉันจะต้นอ่อนไปให้
ตาย
ไม่ทำทำไมผมเกือบตาย
เขา ได้ขโมยมันนี่เลย
อาก็ไม่ตี
เอาไปให้เขานะคะ
เอาง่ายๆคือพี่หนึ่งเกือบฆ่าผมได้แล้ว
จะโอเค นี้
แต่ว่า เพราะว่า
ไม่รู้หนังไหนมีอะไรบ้าง เอ๊ะก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าต้องกินกันเถอะอืม ช็อกโกแลตที่ไปที่เลย อืมกินช็อกโกแลตด้วย อืมส้มไปไหนเนี่ย อืมอร่อย เนี่ยอืมมาสั้นเลย เฮ้ยคือ เรื่องของฉันนะไม่ใช่เรื่องของ เฮ้ยอะไร นี่เลย
ตอนนี้ผมเริ่ม
เฮ้ย
แรงแรงชิบหาย
บอกว่าแฟน
คลิปอะไรอ่ะนี่มันคลิปฉันนี่นะเฮ้ยคลิปนายเหรอใช่คลิปฉัน โอ้สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ไหวละไอ้เหี้ย
อะไร
โหดมากเลยโหดเกิน
สวยจัง
ไม่ตัวพี่ชนะทางนาวาพี่ตีนาวาไม่เข้าเลย
มีเขาเลย
ไม่รู้
เออก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเออ
คือตัวผมแพ้ทางพี่หนึ่ง
ฉันไปกันเถอะฉันไม่เอาแล้ว
อัน อันอันอันนี้คือพี่หนึ่งเล่นเป็นอยู่แล้วหรือ
ไม่เป็น
อุ้ยอีอาร์อูอีอา
ถ้าพี่หนึ่งเล่นเป็น
ร์โออีเอ
ผมก็เกลียดผมจะดูรายละเอียดอะ
อีอีอีอาร์โออีอุยเอเอ้ยมันเราไม่เป็นนะ
ผมเล่นเกี่ยวเชี่ยรู้เกลียดว่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอเลส
ต่อไปเราจะต้องไปแข่งกัน
ฉันเกลียดแก ทำไมผมได้เอลเอลสู
นะคะ
ทำไมผมได้ของดีของวะ
นี่เลยค่ะ เออไม่จะตามฉันนะฉันเข้าไปในห้องดีกว่า
นาวาเจอไอริที่เนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะ เออคุณช่วยไปทำหน่อย
นาวาโดนพี่ฆ่าป้อมแน่นอน
คือตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวสักคนนี้เลยล่ะ
สับแล้วดูดเลือดตีทะลุก่อนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มันเบามากต้นเกมมันต้องรอเดี๋ยว
นี่เลยร้องเพลงกันได้ไหมนะ
ไอตัวนี้พี่หนึ่งพอเล่นเป็นไม่ไม่ไม่ใช่พี่หนึ่งตายอีกรอบหรอ
อืม นี่เลย
ไม่ใช่แบบผมเล่นแล้วพี่หนึ่งตายอ่ะ
นาวารู้รู้ได้ไงว่าตัวนี้พี่พอเล่นเป็น
ก็ผมดูที่โล่ผมผมดูที่นั่นอะ เพราะผมผมเห็นแต่ผมไม่รู้ว่าพี่หนึ่งเล่นเก่งไหม เพราะผมไม่ได้เห็นพี่หนึ่งเล่น ผมเห็นพี่หนึ่งเล่น มาหลอก กับยอน ตอนตอนแรกๆที่ผมเริ่มเกมตอนแรกๆที่ผมเพิ่งเล่นอ่ะ
ไม่ได้เข้าอาร์โอวี นะทุกคนไม่ได้
ผมเห็นพี่หนึ่งเล่นยอนกับ
เข้าจีจีนะคะไม่ได้เข้าอาร์โอวี
ยอนกับซิกมาบอย
นาวาดูต้นเกม damage สี่ร้อย นาวาดู
เฮ้ย
damage เล่นกับหัว ผม damage แค่ ผม damage สูงสุดแค่สามร้อยเอง ถ้าถ้า
ไม่ นาวาดูก่อนว่านาวาตีเร็วขนาดไหน
เสียงอะไร ต้องสึกก็
เอสเปโด
เสียงอะไร
อ๋อเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันคุ้นๆนี่หว่า
ไม่เสียง
ใช่เลยใช่เลยตัวนี้เลย
ให้สุดแล้วเสียงนะ
วันตีไม่ไหวแล้ว
พี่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 หนึ่งเห็นเอออีกาอยู่บนหัวพี่หนึ่งปะ
อืม
พี่หนึ่งไม่เห็นเด้อ ผมเห็นอีกาอยู่บนหัวพี่หนึ่งเพราะผม ตอนตอนพี่หนึ่งตายมันจะมีอีกาอยู่บนหัว คือพี่หนึ่งโคตรแบบ
ไม่ไหวแล้ว เอาเบิร์ดเกอร์
เอ้าแล้วทำไมผมโจมตีไม่ได้วะ
ตายเรียบร้อย
โอ้ไอตัวนี้มันคุ้นๆนี่หว่า
ตายยิง
ไอตัวนี้มันคุ้นๆนี่หว่า
พี่สงสัยมากเลยพี่จะสู้นาวายังไงนี่ตัว late game มากเลยนะต้นเกมนาวาก็เห็นอยู่ damage ที่เบามันตก
วาเลนไทน์นี้เนี่ยอ่ะมาก็ you love me and I love you อย่าบอกว่า love ดวงนี้
เลิฟด่วนนี้
สายล่อฟ้าช่วยมีด้วย
ตำรวจท่องเที่ยวอำเภอที่ครับอับผ่านปฏิบัตินั้นไป
ว้าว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 
ว้าวว้าวพี่หนึ่งกับตาย ไม่ใช่พี่หนึ่งตายเพราะคลิปนี้ผมจะโอ้ my god มาก ผมผมเกือบฆ่าพี่หนึ่งตายอ่ะ ถ้า ถ้าเมื่อกี้พี่หนึ่งไม่โจมตีผมนะ ถ้าเมื่อกี้พี่หนึ่งบักอยู่ตรงนั้นนะพี่หนึ่งตายนี่ แต่พี่หนึ่งโคตรไม่บัก ตัวผมก่ออย่างน้อยอะ ปกติอันนี้มันก่อเท่าไหร่วะ
ตัวนาวาเขาไม่ออกกรอบกันอยู่แล้ว
อ๋อหนึ่งร้อย แต่ที่ผมออกกรอบนี่คืออะไร
อันอันนั้นคือไอ้ ที่ทำให้มันอึดโอ้โห มึงบ้าเหรอ
อ้าวเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวนาวา ulti ครั้งเดียวสองพันห้าเอา โคตรแรงเลย บ้า ulti ทีเดียวสองพันห้า มันไม่ใช่แวนแล้ว
มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะพี่หนึ่ง
คือคนที่โดนจับฆ่า
ในผมลองใช้ skill กับมังกรสายฟ้าดู โว้พี่หนึ่งเลือดหายไปประมาณสองพันหกร้อย เลือดมานะ เปรี้ยว
มันแรงจัดๆเลย แรงแบบแรงขี้แตกเลยเอา
ผมผมไม่เคยเห็น skill สองเอ้ย skill สุดท้ายผมโคตรโกงอะ ปกติผมยิง skill สามไม่โดนใคร แต่อันนี้มันแปลกๆนะเพราะปกติผมไม่เคยยิงโดนใคร
เออ
แต่พี่หนึ่งโคตรไอ้เนี่ย โคตรโดน
อืม
ตอนแรกผมยังอ่อนอยู่แต่ตอนนี้บึ้ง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 แบบเริ่มเล่นแวนเก็บแล้ว
อืม
มึงทำอะไรเอามาไปไงเปรี้ยวเปรี้ยวครับพี่ สายโลกฟ้า
นี่นี่เกือบตายเกือบตายเลย ก็สูสีกันมากนะครับ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้พี่เวลสิบสองนะพี่เวลสิบสองพี่เอาคาป้อมนะ
พี่หนึ่งออกตรงนี้อาร์มผมก็ว่าอยู่ทำไมผม เริ่มไม่ค่อยได้แล้ว ทำไมผมรู้สึกกลัวป้อม ใช่พอโดนมันคือคนจริง เอารู้สึกผมเอารู้สึกคือพี่หนึ่งอยู่ในภูมิยาปะ
เช็คดิ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ ผมขี้เกียจเข้าไปสวนเกี่ยว อย่าทำให้
อืม
ว่าผมลองป้อม
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลรถเบิ้ลรถเบิ้ล
ไม่เห็นก็ดีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยมึงแรงจังเรา อันตีทีเดียวไม่ตายเลยเอา
อืม
อันนั้นตีผมโจมตีเท่าไหร่ รอบนี้รอบนี้